นะครับวันนี้ผม Winnable Hub นะครับวันนี้ผมจะมาสอนใช้ Script Winnable Hub นะครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาลงดัน เรามาลง test Rank N นะครับ ก็คือ Rank N ก็ดาบนะครับ sharp แปด เอส นะครับดาบ sharp แปด เอส นะครับผมแล้วก็ มาเปิดตามผมนะครับ ก็ไป คิว อาร์ ตัวอะไรเตทอยนะครับแล้วตรง dungeon อ่ะ ให้เราเปิดไอ้ dungeon switch ดีเลยแล้วปรับตรงนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะเพราะเราตีทีเดียวไม่ตายแล้วก็คือให้ปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ไปเลยนะครับแล้วก็เปิด auto test นะครับแล้วก็ไป save config กด save config อันนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เปิดเปิดตามที่เราต้องการนะ อ่าผมอันนี้คือผม setting auto เอ คิว ไว้แล้วนะครับ ก็ รอสักครู่นะครับ นี่ก็คือถ้าไม่แน่ใจก็กด run เองก็ได้นะครับ เพราะบางที่มัน run ช้านะครับ อันนี้ก็ให้ auto เอ คิว นะครับผม จะตีประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไว้อย่างนี้นะครับแต่เดี๋ยวผม จะปิดไมค์ไว้นะครับผมแล้วเร่ง speed คลิปนะครับเราดูนะครับ แล้วก็มานี้นะครับที่ผมเพิ่มเข้ามาจริงๆก็คือทำให้ดาบมันตีเร็วขึ้นนะครับมันก็จะเร็วขึ้นมา สักนิดนึงนะผมไม่แน่ใจมันเยอะไหมอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่ผมไปลอง test มาก็คือมันจะ ตีเร็วขึ้นนั่นแหละนิดนึงนะครับผมก็ สำหรับผมว่าช่วยเยอะเลยนะครับแล้วก็อันนี้เหมือนดาบมันจะดีอยู่แล้วหรือว่าเป็นที่อะไรไม่รู้นะครับอาจจะเป็นที่ เขามีแขนนะครับแล้วมีตัว อันนี้เยอะและ damage มันอะดีนะครับ เลย ที่ตายง่ายนะครับผม ครับก็ ประมาณนี้นะประมาณนี้ กันดูนะครับ ก็จบไปด้วยหนึ่งนาทีกับประมาณสี่สิบวินะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอโปรโมทไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ